สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะคะ เราจะมาสาธิตการใช้งานเครื่องชั่งดิจิทัลนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะมีการใช้งานทั้งหมด 4 รูปแบบ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกันค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือ การใช้ปุ่มคีย์ลัดตรงนี้นะคะ แล้วก็เมื่อเรากดขึ้นมาเนี่ยก็จะขึ้นเป็นชื่อสินค้าแล้วก็น้ำหนัก 0 กิโล หลังจากนั้นเราก็จะวาง น้ำหนักสินค้าลงไป พอน้ำหนักนิ่งเนี่ยเราก็จะกดปริ้นออกมา ซึ่งก็จะออกเป็นสติกเกอร์อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะอย่างที่ 2 ก็คือการที่จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยสามารถปริ้นออกมาได้แบบ auto ให้เรากดที่ปุ่ม auto ก่อนนะคะ แล้วมันจะขึ้นลักษณะตัวนี้ลูกศรอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ถึงจะมากดที่ปุ่มคีย์ลัด ให้ขึ้นแบบเดิมเลยก็คือชื่อสินค้าแล้วก็ 0.0 กิโลแล้วเราค่อยวางสินค้าลงไป ซึ่งหลังจากนั้นสติกเกอร์เนี่ยก็จะพิมพ์ออกมาค่ะ และอย่างที่ 3 นะคะก็คือกรณีที่เป็นพวกของสดที่จะต้องมีถาดวางข้างบนนะคะแล้วถึงจะวางของสดลงไปได้เนี่ย เราก็จะสามารถใช้การแทน้ำหนักได้ ก็คือให้เราวางตัวถาดเนี่ยลงไปก่อน แล้วมันก็จะมีน้ำหนักเกิดขึ้น หลังจากนั้นให้เรากดที่ปุ่มแทนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจะขึ้นเป็น 00 กิโล หลังจากนั้นเราค่อยมากดที่ปุ่มคีย์ลัดเหมือนเดิมค่ะ พอน้ำหนักนิ่งเหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะวางสินค้าของเราลงไป แล้วมันก็จะ พิมพ์ออกมาเป็นใบนะคะ และอย่างที่ 4 ค่ะ ในกรณีที่ เมื่อเราใช้ไปนานๆเนี่ย ตัวถาดหรือตัวอุปกรณ์ของเราอาจจะมีการสึกหรอ แล้วทำให้ ขอโทษค่ะ สึกหรอนะคะทำให้ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำหนักของอุปกรณ์นะคะ มันผิดเพี้ยนไปบ้างเนี่ย เราก็จะสามารถเริ่มจากการที่ ปรับ reset ตรงนี้นะคะ ให้มันกลายเป็นศูนย์ตรงนี้ต้องเป็น zero ก่อน อย่างอันนี้นะคะ ให้เราวางอะไรสักอย่างหนึ่งให้น้ำหนักมันเพี้ยนก่อนนะ โอเค อย่างนี้ ตอนนี้จะอยู่ที่อันนี้น้ำหนักมันเกินมา ให้เรากดเป็นปุ่ม zero นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะขึ้นเป็น 0.0 กิโล หลังจากนั้นค่อยทำการใช้งานได้ตามปกติอย่างที่สอนมาเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ POSPOS ก็ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรืออยากจะสอบถามอะไรรายละเอียดอื่นๆ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ www.pospos.co แล้วก็ line @pospos ขอบคุณค่ะ